5 ปีเซ็นทรัลวันนี้ค่ะเป็นไงคะ
ก็
ยิ่งใหญ่เลยครับยิ่งใหญ่แบบ
ยิ่งใหญ่มากครับ
อลังการสุดๆเลยนะฮะ
ขยับ
ผมแดงนี่อย่างยาวฮะ
อืม
ก็แต่ก็มีแมงวันด้วยใช่ไหม
โอ้ยไม่ใช่มัน พึ่ง
อ๋อโอเคครับ
อืม ส่วนตัวเราสองคนนี่ก็คือแบบว่าอยู่กับเซ็นทรัลมาตั้งแต่เราแบบเด็กๆเลยใช่ไหมคะ
เรียกได้ว่าเกิดเลยครับ
ครับเรียกได้ว่าเกิดฮะ
น่าจะเกิด
อืม
ใช่ครับ
ยังจำความได้ไหมที่คุณก็คุณแม่พาไปช้อปปิ้งอย่างเงี้ยในเซ็นทรัลอย่างเงี้ยครับ
โหจำความได้ไหม จำอีกทีนึงก็โตแล้วนะฮะที่รู้สึก
เดี๋ยวมีละมีลางๆตอนเด็กๆครับแบบ
อืม
น่าจะไปร้านของเล่นแล้วก็ งอแงในจุดจุดหนึ่ง
อ๋อต้องเอาให้ได้ย่าเหรอ
มันอาจจะมี
ต้องถามว่าชอบมาช้อปปิ้งอะไรที่เซ็นทรัลคะ
ตอนเด็กๆน่าจะ มาเดินเล่นเฉยๆครับแต่ว่าพ่อแม่ก็จะชอบมาช็อปอะไรอย่างนี้ แต่ว่าตอนโตแล้วก็จะ
อืม
น่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับ
อืมยินแล้วครับผมมาชอบมาช็อปอะไรในเซ็นทรัลเป็นพิเศษไหมครับ
ถ้าตอนเด็กๆเนี่ยแม่ผมจะเป็นสาย spoil
อ่า
จะแบบว่า ไปโซนของเล่นเนี่ยไปกวาดมาเลย10 ตัว
เอ
อะไรก็ได้แล้วก็ซื้อแต่ผมจำได้ว่าน่าจะได้ประมาณแค่สองรอบ
อ
อืมชอบร้องไห้มาซื้อของเล่นที่เซ็นทรัลอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ร้องไห้คือเขาพามาซื้อเลยเป็น
อ๋อคุณพ่อคุณแม่
feel แบบตามใจใช่
spoil
พาแบบมา spoil แต่ว่าป๊าจะไม่ spoil
อืม
จะเป็นหน้าที่ของม้าแทนแต่โตมาก็ซื้อของทั่วไปที่จำเป็นแล้ว
อืมเรียก อืมเรียกว่าได้ของขวัญในทุกเทศกาลเลยใน
อาจจะได้แค่ประมาณสองเทศกาลนะ
ครับ
กวาดผมจำได้ว่ากวาดได้ประมาณสองรอบ
อืม
แค่นั้น
วันนี้เซ็นทรัลครบรอบ75 ปีอยากให้อวยพรหน่อยครับ
ครับผมก็ขอให้
ครับ
75 ปีแล้วผมขอให้แบบยาวนานกว่านี้ไปอีกเรื่อยๆเลยนะอยู่คู่กับแบบเหมือนเด็กที่เกิดใหม่เหมือนผมที่เกิดมาก็ได้ทันเซ็นทรัลแล้วเลยครับก็อยู่ไปอีกนานๆยาวนานครับผม
ครับก็ขอให้แบบอยู่ทุกยุคกับทุกสมัยกับมนุษยชาติไปเรื่อยๆครับเพราะว่าผมรู้สึกว่ามันก็มีอะไรที่พัฒนาไปตอนที่เราเด็กๆเนี่ยเซ็นทรัลก็ เป็นอีกแบบหนึ่งตอนโตขึ้นมันก็จะมีอะไรที่ดีขึ้นก็ขอให้ดีขึ้นต่อไปเรื่อยๆอยู่กับคู่กับเราไปเรื่อยๆครับ
ถามถึงเรื่องเพลงหน่อยค่ะเปิดตัวได้แล้วเห็นว่าฮิตติดหูมากๆตอนนี้ค่ะในโซเชียลเป็นไงบ้างคะ
1 ล้านแล้วด้วยใช่ไหมคะ
เอาละเออได้แล้วใช่ไหมฮะ1 ล้าน
1 ล้านแล้วก็ถือว่า ก็ดีใจดีใจมันภายใน10 วันเองมั้งครับ
อืม
ใช่ก็ดีใจมากที่ทุกคนแบบชอบเพลงนี้แล้วก็ฟังแล้วก็มีการเต้นตามมีการแบบว่าร่วมทำกิจกรรมที่เรามีท่าเต้นอะไรอย่างเงี้ยครับก็
หายเหนื่อยไหมคะ
ฮะ
หายเหนื่อยไหม
หายนะชื่นใจรู้สึกชื่นใจมากครับที่แบบเปิดวันแรกแล้ว ทุกคนตั้งตารออยู่แล้วแหละเพราะว่าเพลงคู่ของพวกเราเนี่ยโอ้โหกว่ามันเว้นช่วงประมาณเกือบ2 ปีอะครับ
อืม
ก็พอได้มีเขาก็รู้สึกว่าคุ้มค่าแก่การรอคอยครับ
เกินความคาดหมายสำหรับเราสองคนไหมคะในแบบยอดวิวต่างๆอย่างเงี้ย
ไวมากเลย
จริงๆแล้วอ่ะก็ อยู่เกินแล้วกันเกินความคาดหมายเพราะว่าผมไม่ได้คิดถึงเลยว่าแบบจะเป็นอะไรยังไงรู้แค่ว่าแฟนๆชอบก็พอแล้วก็เอาไปนำไปร้องในอีเวนต์ได้อะไรครับอันนั้นคือสิ่งที่เราคาดไว้แล้วก็จริงๆครับพอไปร้องปุ๊บแฟนๆก็ร้องตามได้เลยแบบสนุกสนุก
อืมดีใจไหมที่แฟนๆอินกับเนื้อหาของเพลงที่เราสองคนร้องมาก
เหมือนอินตั้งแต่ชื่อเพลงแล้ว
ก็ต้อง
เออ
ว่า
เอาละ
เออ
ก็ ผมว่าผมชอบนะ ถ้าเกิดมีคนที่ เราร้องเพลงไปแล้วเขาอินกับการฟังเพลงมันคือแบบตอบโจทย์ที่เราทำมาแล้วอะ
อ่าฮะ
ไม่ใช่เขาดูเพราะว่าเป็นหยิ่น-วอร์หรือว่ายังไง แต่ว่าเขาชอบที่ความหมายเพลงอะผมรู้สึกว่าเพลงนั้นมันตอบโจทย์กับคนทุกคนแล้วอะ ใช่
และสรุปตอนนี้เปิดตัวได้ยังคะ
เปิดอยู่ครับเปิดใช่เปิดแล้วเปิดตัวเพลงไปเรียบร้อยแล้วครับ
เออเราอะครับเปิดตัวได้ยังคะ
อ๋อ ไว้
มันเปิดอยู่แล้วฮะ
ใช่ครับเปิดตลอดเวลาเออ
เออเปิดอยู่แล้ว
มันไม่ได้มีอะไรที่ต้องไปปิดบัง
เอาเฮ้ยอะไรเนี่ย
อืม อ่ะดีใจไหมที่เห็นแฟนๆแบบว่าเต้นตามได้ในโซเชียลอย่างเงี้ยครับ
ดีใจครับเพราะผมก็ยังเต้นตามไม่ได้เลย
อืม
คือพวก
เพลง ตัวเองก็คือ
เราเอง ถ้าหยุดเต้นไปมันก็ลืมใช่ไหม
ยัง ลืมเลยฮะแต่ว่าคนยังเต้นตามได้ก็ถือว่า
อืม
ว้าว
แต่ก็ดีใจกว่านะที่เพลงนี้ได้นำมาใช้ในงานใหญ่ๆแทบแต่ถือว่าได้ใช้ในงานใหญ่ๆแล้วแล้วก็ร้องคอนเสิร์ตมาแล้วร้องอะไรมาแล้วแล้วแฟนๆร้องได้คือโอเคละสำหรับผมคือโอเคละ
เช็ค feed ในทุกๆวันไหมคะเพลงเรา
เออ ทุกๆ2 วันครับ
เออ
วอยังซ้อมเต้นอยู่หรือเปล่า
ฮะ
วอยังซ้อมเต้นอยู่หรือเปล่า
สัมภาษณ์อยู่ผมก็ซ้อมอยู่นี่ไง
เออ
หลังไมค์ผม
นับอยู่นับอยู่ในใจเหรอตอนนี้
นับอยู่ในใจอยู่ครับผมซ้อมตลอดเวลา
เออ เอาสักกี่ล้านดีคะสำหรับยอดวิวเพลงของเรา
ไม่กล้าพูดเลยฮะให้แฟนๆ
เออ เอาไปเรื่อยๆแล้วกันครับ
ตัดสินแล้วครับดูเพลงไปเรื่อยๆติดหูก็ฟังกันเรื่อยๆดีกว่า
เซอร์ไพรส์เหรอครับ อ่ะ
เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
สมมติเดี๋ยวแบบ10 ล้านวิวอะไรอย่างเงี้ยเออจะยังไงดี
มันก็อาจจะมีสักหนึ่งแคมเปญ
10 ล้านวิวก็จะมีหนึ่งแคมเปญใช่ไหม
หนึ่งแคมเปญ
น่าสนใจละ เนี่ยเต้นกลางเต้นนั่น
<laughs> พูดแล้วนะ
พูดแล้วนะ
พูดเลยนะ
คุ้นๆเหมือนตามรอยฉลามไงไม่รู้นะ
เอ
เออ
อ
คล้ายๆอ่ะได้ได้ได้
ได้ฮะ
อืมมีมูไหมคะสำหรับเพลงเรา
อืม
ยังไม่ได้มูเลยฮะแต่ไม่รู้ว่าผู้จัดการก็ไม่แน่
ยังไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
แต่แน่นอนนะสมมติยอดวิวเพิ่มขึ้นเรื่อยๆเราก็จะมีแบบแคมเปญพิเศษแล้วก็เซอร์ไพรส์ให้แฟนๆได้ติดตามกันใช่ไหมฮะ
อาจจะมีต้องมาร่วมเฉลิมฉลองกับแฟนๆนะครับเพราะว่าเขา
แน่นอน
อืม
ก็จะมีล้านวิว2 ล้านวิวเขาจะมีแฮชแท็กของเขาอะฮะ
อืม
เราก็จะร่วมบ้างอะไรอย่างนี้
หลังจากนี้ก็จะได้เห็นหยิ่นกับวอร์ร้องเพลงบนเวทีตามงานอีเวนต์บ่อยขึ้น
เรียกได้ว่าร้องเพลงใหม่บ่อยขึ้นครับเพราะว่า
ใช่ครับเพลงเดิม
<laughs> เราร้องแต่เพลงเดิม
อืม
เขียวหมดแล้วฮะ
ร้องจนท่าเต้นเป๊ะเลยนะ
ช้ำ ก็
ตอนนี้ใครเป๊ะกว่ากันตอนนี้ใครเป๊ะกว่ากันระหว่างหยิ่นกับวอร์
ก็ยังเต้นไม่ได้นะก็ยังเต้นไม่ได้
น่าจะเป็นหมูยอฮะ
เอ
เออหมูยอ
หมูยอเต้น
อ แฟนแฟนแฟนนะอ่ะถามถึง คอนเสิร์ต
ครับ
ที่ 24 ธันวาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
คอนเซ็ปต์หน่อยสิ Partner in Crime นี่คือยังไงบ้าง
Partner in Crime
ก็คอนเซปต์จริงๆแล้วเป็นเนื้อเรื่องของ โจรคู่หนึ่งแล้วกันครับที่แบบ ไม่ได้เอะอะปล้นอ่ะก็ปล้นอ่ะแหละ ไหมแต่มันก็มีจุดประสงค์การปล้นอยู่ที่เขาเล่ามาแบบอยากไปช่วยนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแต่ว่าแค่ไม่ได้อธิบายมากขนาดนั้นก็ไปทำปล้นแล้วก็เป็นคู่หู
อ่า
นะครับเป็นคอนเซปต์นั้นเลย
เราจะได้เห็นอะไรในคอนเสิร์ตครั้งนี้คะ
ผม เอาจริงผมก็รอดูอยู่ครับ ผมก็ยังไม่รู้เลย <laughs> ตอนนี้มีแค่คอนเซปต์แล้วก็แต่ว่าโชว์หรือเพลงบางเพลงเราก็ได้เลือกไปแล้วบ้างแต่ว่า
มี
ขั้นตอนการโชว์อะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้คุยกัน
list ไว้ประมาณกี่เพลงคะในครั้งนี้ครับเดี๋ยวบอก
750
เอาเลยนะเลยเหรอ
750คำ
เต้นสะบัดเลย
เออ เลยเหรอ
น่าจะไม่ต่ำกว่า10แล้วมั้ง
ไม่ต่ำกว่า10ครับคิดว่าเป็นคอนเสิร์ต
เป็นเพลงในกระแสทุกเพลงเลยรวมถึงเพลงของตัวเองด้วย
บางทีอาจจะมีนอกกระแสด้วยฮะ
จริงเหรอ
แล้วแต่อารมณ์
อืม
แบบกับ mood and tone ว่าเพลงนี้เข้าคอนเซปต์หรือเปล่า
เออใช่ครับ ใช่ใช่
เรื่องของการเต้นแล้วครับ ในคอนเสิร์ตครั้งนี้จะได้เห็นหยิ่นกับวอร์เต้นในสไตล์ไหนรูปแบบไหน
เอาละอันนี้
ผมอะภาวนา ให้น้อยที่สุดแล้วกัน
จริงเหรอทำไม
เพราะผม เวลาที่ผมจะต้องเต้นอะผมระแวงมากๆเลยนะผมระแวงมากว่า จะทำได้หรือเปล่าอะไรเงี้ย
อืม
และหยิ่นช่วยอะไรไหมคะ
ฮะ
ช่วยให้ลดความระแวงอะไรได้บ้างไหมเอ่ย
เฮ้ย
โหก็ไปคู่แล้ว
ทั้งคู่ครับเขาผมว่าเขาเต้นได้จริงๆแล้วเป็นคนเต้นได้อยู่แล้วแต่อาจจะแบบ panic ด้วยตัวเองซะมากกว่าเพราะว่าเราไป fan meet ต่างประเทศอะไรก็เต้นกัน ตลอด
แต่ถึงเราเต้นผิดแฟนคลับก็กรี๊ดนะ
เรา
เขาคิดว่าถูกไง
กรีดเพราะเขาไม่รู้ฮะ
เพราะเขาไม่รู้ว่าเราซ้อมมาเป็นยังไง
เราอย่าทำให้รู้ว่าผิด
เออ
แล้วนอกจากนั้นแล้วอ่ะ guest หรืออะไรยังไงพวกนี้ยังไงบ้างคะเนี่ย
ก็
ผมว่าเดี๋ยวรอแค่ ซึ่งเราเองก็ยังไม่รู้เลยฮะมันเป็นช่วงปลายปีด้วยไม่รู้
มัน
guest จะว่างด้วยหรือเปล่าอาจจะเป็นเราที่อาจจะต้องโฮให้ได้
ครับ
อืม
กี่ชั่วโมงดีคะคอนเสิร์ตครั้งนี้
นั่นนะสิ
ไหลไปเรื่อยนะอย่างเช่นตอนแฟนมีตผมอะ ตั้งไว้ประมาณ น่าจะ2 ชั่วโมงไป3 ชั่วโมง ไม่รู้เลยจริงๆว่าจะประมาณกี่ชั่วโมง
ตอนนี้เกรซมีในใจบ้างยังคะที่เราจะเลือกมา
จริงๆจริงๆมีครับมีแล้วแต่ว่า มันอย่างที่บอกมันเป็นช่วงเทศกาลนะครับเราติดต่อไปเราก็อาจจะมีคิวไม่ว่างบ้างเราก็มีสำรองไว้เรื่อยๆตอนนี้กำลังอยู่ในการแบบเลือกแล้วก็ติดต่อไปอยู่
มีใครที่อยากได้เป็นพิเศษไหมคะอยากเชิญขึ้นเวทีกับเราจังเลย
อยากขึ้นเป็นพิเศษแล้วฮะ ผม ไว้
แล้วถ้าบอกไปก็
ขอเอ่ยนามมาหน่อยสิ
อักษรย่อ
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 ที่แปลง่ายๆอ่ะ
ของผมที่อยากได้ผมอยากได้ทอทหารแต่เขาไม่ว่างแล้วฮะ
คุณวอยอยากได้ใครคะ
ต่อประตัก
โอ้โห น่าเกลียด
เป็นความลับเดี๋ยวพูดไปเดี๋ยวคนไปสืบแล้วมันจะรู้ว่ามันจะไม่เซอร์ไพรส์มันไม่ว้าว
เดี๋ยวมันไม่ว้าวเผื่อไม่ว้าว
อ่ะ เปิดขายบัตรอะไรกันยังไงเมื่อไหร่คะ
เปิด
ยังไม่มีวันที่แน่ชัดครับ
ผมได้แว่วๆมาว่าต้นเดือนธันวาครับผมก็รอติดตามรายละเอียดต้นเดือนธันวาได้เลยครับ
ใช่ครับ
ฝากให้แฟนๆกดบัตรหน่อยค่ะ
ครับก็ วัน24ครับก็อยากให้ทุกคนเตรียม วันว่างไว้วันนี้นะครับมาสนุกด้วยกันครับ
คือมันก็หลายเดือนนะล็อกวันไว้เลยแบบ booking อะไรไปแล้วคือวันไม่ขยับแน่นอนครับผมเพราะว่าเราได้ล็อกกับสถานที่ไปแล้วส่วนวันขายบัตรก็
ครับ
ขอให้ลุ้นขายลุ้นกับการกดให้ทันแล้วกันครับอย่าระวังการโดนโกงไว้อย่างเดียว
ครับ
เรียกว่าเป็นการฉลองคริสต์มาสไปพร้อมกับแฟนๆเลยเนาะ
ใช่ครับผม
ครับผม
แล้วเราเพิ่งกลับมาจากแล้วมีจะไปแบบแฟนมีต่างประเทศอะไรอีกไหมคะ
ช่วงนี้เหรอครับแฟนมีตต่างประเทศใช่ไหมครับ ยัง
ถ้ามีก็ไปฮะแต่ตอนนี้ยังไม่มีฮะ
ยังไม่มีครับ
โอเคโอเคค่ะ
ครับผม
ได้แล้วเก่งจังค่ะ